สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอูเทรดเป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ เราได้กำไรมา 1.5 US ด้วยกันนะคะ ส่วนมากจะเป็นการ buy มากกว่านะคะ เราใช้หลอตน้อยมากที่จะเข้านะคะ 0.01 0.02 แค่ 1 หลอตเท่านั้นนะคะ เพราะไม่กล้าเข้าวันนี้นะคะ ตอนเช้า9โมงโอไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าโอ ไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกัน กราฟคือตลาดอเมริกานะคะ3ทุ่ม นี่ค่ะ sideway ไม่กล้าเข้าแล้วก็เทลงมาแดงมาก แล้วก็ดีดกลับไปอย่างเขียวเลยค่ะ ดูกราฟที่วงไว้นะคะ สีฟ้า แล้วก็จะให้ดูกราฟที่โค้ชส่งให้เรานะคะ คือเขาให้เราซื้อประมาณ 1804 นะคะ แต่กราฟวิ่งมา 1809 แล้ว แบบนี้คือโค้ชไม่โอเคมากเลยนะคะ คือเขาไม่ได้ตั้งให้เราไว้ก่อน แล้วกราฟวิ่ง เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นรถได้ทันนะคะ คนที่ได้คือโค้ชเพียงคนเดียวนะคะ ที่จะขึ้นรถได้ ถ้าคุณเข้าไปเรียนนะคะ ต้องศึกษาให้ดีซะก่อน แล้วก็เข้าได้เบาๆคือ 1807 นะคะ เดี๋ยวมาดูกราฟนะคะ ที่วิ่งวันนี้วิ่งจริงเลยเนี่ยค่ะ เขาให้ซื้ออยู่ประมาณสีชมพูนะคะ 1804 แต่กราฟวิ่งไปถึง 1809 แล้ว คือเราไม่ทันแล้วออเดอร์นี้ แปลว่าเราไม่เข้านะคะ ไม่ตามเขา ถ้าตามเขาเราก็จะโดน PA sell ลงมานะคะ ขาดทุนนะคะ แล้วก็ไม่เข้าทำกำไรนะคะ แต่วันนี้ก็โค้ชทำให้ทุกคนนะคะ ติดลบกันแล้วก็ บางคนก็ล้างพอร์ตนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีไปเอาซิกจากคนอื่นนะคะ คิดให้ดีซะก่อน ดูกราฟกันยาวๆเลยค่ะนี่